เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15
การแข่งขันนะครับ race แรกของทีมไทย Yamaha Thailand Racing Team นะครับส่งตรงจากฟิลิปไอซ์แลนด์ วันนี้ผลงานเยี่ยมเลยครับทั้งตีอนุภาพซามูลแล้วก็ทางด้านของไอเดียกิตภัทรเขื่อนคำนะครับเพราะว่าในการแข่งขันเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ยากพอสมควร ทั้งคู่ grid ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเมื่อวานนี้เนี่ย เรื่องราวของการ qualify หรือว่า Super Pole ครับมันมีฝนโปรยลงมาระหว่างช่วงของ session นะครับตีไปพลาดล้มก่อนนะครับจากนั้นเข้ามาแก้ไขรถแข่งก็ต้องชื่นชม ทางทีมช่างของ Yamaha Thailand ด้วยนะครับที่ ทำงานกันอย่างรวดเร็วครับแล้วก็แก้ไขรถจนสามารถออกไปลุยกันต่อได้นะครับตีคว้า grid ที่ 20 มาได้คือจริงๆทางทีมเองก็แจ้งมานะครับว่าเป้าหมายหรือว่าเวลาที่ควรทำได้จริงๆเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ grid ที่10 ต้นๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยตีเองก็วางแผนในการออกสตาร์ทได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับขณะที่ไอเดียกิติพัฒน์เขื่อนคำครับเริ่มต้น race grid ที่ 23 กับ rookie นะครับแล้วก็แข่งขันที่ฟิลิปไอซ์แลนด์เป็นครั้งแรกของชีวิต ซึ่งก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่สนุกสนานมากนะครับเอาละครับผมมี บรรยากาศแล้วก็รายงานการแข่งขันมาฝากทุกท่านก่อนนะครับก่อนที่จะไปคุยกับนักแข่งของเราที่ตอนนี้ก็น่าจะพร้อมอยู่ในสายแล้วนะครับไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในการแข่งขันกันครับ นี่ก็ เป็นภาพนะครับในช่วงที่ทีมนั้น set up รถแข่งครับ หมายเลข 39 ครับ YZF R6 ของ ไอเดียกิตภัทรเขื่อนคำครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นเข้าสู่การแข่งขันนะครับขณะที่คันนี้ครับหมายเลข 51 ตีอนุภาพซามูล จริงๆนักแข่งทั้งสองคนของเราก็ถือว่าเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างลงตัวครับตีเนี่ยเริ่มมีประสบการณ์ที่สูงมากขึ้นนะครับขณะที่ไอเดียเองครับ ปีนี้เป็นปีแรกทีมตั้งเป้าว่าก็จะขอเก็บ เรื่องของประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการที่จะผลักดันให้เติบโตขึ้นไปกับการแข่งขันในอนาคตนะครับดังนั้นปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สำคัญมากๆของ Yamaha Thailand Racing Team ครับเป็นปีที่ 2 ของพวกเขาแล้วที่ส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันในรายการระดับโลกครับ นี่ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในการเตรียมตัวก่อนเข้าสู่การแข่งขันครับ ส่วนในการแข่งขันครับเราไม่สามารถนำภาพวิดีโอมาให้ทุกท่านดูได้นะครับเนื่องจากว่าติดลิขสิทธิ์ครับไม่งั้นเดี๋ยวจะพาไปดูรายงานโดยภาพนิ่งแล้วครับนี่ครับ นี่เป็น grid start แถวหน้าเนี่ยนักแข่งที่ผลงานดีๆทั้งนั้นครับก็มีไอเดน ฮเวตัสนะครับยารีมอนเตล่าแล้วก็มาเซลชอตเตอร์ครับ แล้วก็มาต่อดูตรงนี้ครับ ตีอนุภาพซามูลครับนักแข่งไทยได้ออกตัวจากแถวที่7เลยนะก็ถือว่าเป็นงานยากมากครับ grid ที่20ขณะที่นักแข่งรุ่นน้องครับไอเดียกิตภัทรเขื่อนคำครับนี่ครับอยู่ในแถวที่8ครับ ลดหลั่นลงไปอีกแถวหนึ่งครับ grid ที่23เวลาต่อรอบก็ถือว่าทำได้ตามเป้าที่วางไว้แล้วครับ ในการแข่งขันช่วงออกมาเนี่ยคือสภาพอากาศมันก็ค่อนข้างจะมีลมแรงนะครับอุณหภูมิอาจจะไม่ได้สูงมากนักแต่ว่าลมแรงก็มีผลต่อนักแข่งอย่างมากครับแล้วใน race นี้เนี่ยตีอนุภาพออกตัวดีมากครับตามแผนเลยเขาพุ่งขึ้นไปอยู่ในอันดับ12ได้ตั้งแต่รอบแรกนะครับแล้วก็สลับ13 14นะครับจากนั้นเนี่ยคือใน race นี้ต้องเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่ามันมีเรื่องราวของการเข้ามาทำ pit stop นะครับเพราะว่าสนามฟิลิปไอซ์แลนด์เนี่ยมีการปูผิว track ใหม่ทำให้ผิว track หรือว่ายางเนื้อยางมะตอยเนี่ย มันมีร่องยางที่มันคมมากๆนะครับอัตราการสึกหรอของยางก็เลยมากกว่าปกติ ดังนั้นครับกฎของในรุ่นนี้ครับก็มีการบัญญัติขึ้นมาพิเศษคือต้องเข้ามาทำ flag to flag เข้ามาเปลี่ยนยางหลังนะ ในช่วงที่นักแข่งห้ามใช้ยางเซตนั้นเกิน10รอบสนาม แล้วทีมไทยของเราครับวางแผนให้นักแข่งใช้คำว่า early pit ใช้คำว่า delay pit นะครับเข้ามา pit ช้ากว่าทีมอื่นนะครับคือเต็ม limit เลยจากนั้นก็พอเข้ามาปุ๊บในช่วง กลางๆครับนี่เป็นช่วงที่ตีอนุภาพเข้ามาเปลี่ยนยางครับ มีการซักซ้อมมันเป็นอย่างดีครับแล้วก็ ตัดสินใจเปลี่ยนแค่ยางหลังครับ เพื่อความรวดเร็วครับ เปลี่ยนรวดเร็วมากครับ แล้วก็ออกไปลุยต่อครับ ก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยตีขยับขึ้นไปสูงสุดอยู่ถึงอันดับ3เลยนะครับขณะที่ไอเดียกิติพัฒน์เขื่อนคำครับต่อเข้ามา ขึ้นถึงอันดับ4ครับไอเดียเนื่องจากนักแข่งคนอื่นเข้า pit ก่อนครับแล้วพอไอเดียออกไปครับก็ ขยับขึ้นมาถึงอันดับที่16ขณะที่ตีอนุภาพซามูลขึ้นไปถึงอันดับที่12ครับ ผลงานใน race นี้เยี่ยมมากนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูครับผลการแข่งขันออกมายังไงครับ พอหลังจากนั้นครับ จบ race ครับ นักแข่งไทยของเราเนี่ยถือว่าสร้างผลงานได้ยอดเยี่ยมมากครับตีอนุภาพซามูลไล่แซงแล้วก็บดอยู่กับคู่แข่งอยู่หลายรอบครับ แล้วก็จบการแข่งขันในอันดับที่12ตามผู้นำอยู่ 37.727 วินาที race นี้เก็บไป4แต้มครับยอดเยี่ยมจริงๆนะครับก็ถือว่าออก grid ที่20ขยับขึ้นมาได้8อันดับครับไม่เลวเลยครับขณะที่ไอเดียกิตภัทรครับพลาดแต้มไปแค่นิดเดียวนะครับแต่จาก grid ที่23เนี่ยเขาขยับขึ้นมาจบการแข่งขันในอันดับ6ครับขยับขึ้นมา7อันดับซึ่งถือว่า ประเดิม race แรกได้อย่างยอดเยี่ยมครับมาดูในส่วนของคะแนนสะสมครับ นี่ครับ คะแนนสะสมเนี่ยก็ผู้นำก็เป็นยารีมอนเตล่าแหละครับตามด้วยสเตฟานโนมันซี่แล้วก็มาเซลชอตเตอร์ครับขณะที่นักแข่งไทยของเราครับ ไอเดียยังไม่มีแต้มครับต้องพยายามต่อไปขณะที่อนุภาพซามูลครับอยู่ในอันดับที่ 12 ครับ มี 4 แต้มครับ
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15.